สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้สิมาให้อาหารปลาครับผมเลี้ยงปลาดุกไว้ครับผม โดนเติมไปแล้วครับ ปลาดุกในกระชังนะครับ พันธุ์รัสเซียนะครับ มาเบิ่งนะครับ ตัวใหญ่ครับ น้ำก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าให้อาหารหลายครับน้ำเปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนสี อาหารก็ต้องเยอะกว่าเก่าครับ ครับ เพราะว่าฤดูแล้งนะครับตอนนี้ ความสุขครับ ความสุขในการให้อาหารปลา เบิดละ ปลาก็เปลี่ยนสีครับขาวกว่าเก่าครับปลา ครับบ่อน้ำสีขุดไฟก็ แห้งแล้งแล้วครับตอนนี้ เหลือน้ำเพียงหัวเข่าครับ ลองดูเจ บ่มา มันไก่คนบ่มา ครับ นี่ก็จับกินแน่แล้วครับ จับกินประมาณ บ่ถึงห้าสิบตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามาครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามาครับผม กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ บ่มีหยังมากมายครับ ผมก็ฝึกหัดใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับยังบ่เก่ง ใช้เวลาว่างนะครับ จากสอนนักเรียนนะครับ มาเลี้ยงปลา พอได้ เฮ็ดอาหารพอได้เบิ่งครับเป็นความสุข นะครับ จังไดก็ ขอขอบคุณครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ